โอ้โห ไม่คุ้มวันนี้ไม่รู้จะคุ้มวันไหนเลยครับ ที่ดินเปล่าของคุณโจ้คานาแลนด์คุณโจ้คานาแลนด์คุณโจ้คานาวิวเนี่ยชื่อเดียวกันเลยที่คนรู้จักนะครับ เริ่มต้นนะ 230 ตารางวา ตารางวาละ 5,900 อยู่ที่หนองเสือปทุมธานีไกลๆรังสิตนครนายกน้ำไม่ท่วมด้วย หรือจะสร้างบ้านอย่างนี้ก็ได้บ้านหลังนี้นะให้ดูก่อน 3 ล้านกว่าบาทบนพื้นที่ 1 ไร่ได้หมดเลยนะครับเหลือไม่กี่แปลงแล้วของคานาวิวของคุณโจ้แกนี่ดูบรรยากาศอ้าวหมดแล้วหมดเลยนะครับวันนี้ผมบอยสิทธิ์จักรราชเลยพามาดูบรรยากาศสวยๆของคุณโจ้เป็นเกียรติมากที่ได้มาของคานาวิวแกนะครับเอ๊ะตั้งกล้องเดี๋ยวให้ดูเบอร์ก่อน ถ้าอยากได้อย่างนี้นะ อย่างที่บอกที่ดินเปล่าก็ตารางวาละ 5,900 เริ่มต้นที่ 230 ตารางวา 1 ไร่ก็มีอ่ะโทรมาเบอร์นี้เลยเบอร์คุณโจ้โดยตรงเลยนะฮะคุณโจ้คันนาวิว ไปดูในสื่อออนไลน์นี่ชื่อเพียบเลยโด่งดังเลยลายสไตล์ของบ้านสวนบ้านสวนสวยๆหรือจะเอาหลังนี้อย่างที่บอก3ล้าน5บนพื้นที่ 1 ไร่เบอร์คุณโจ้นะ 092 618 4692อ่ะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจดกันไม่ทันนะครับ 092 618 4692